ถ้าจิตยังไม่สะอาด ต่อให้ห่มผ้าเหลืองก็ยังไม่พ้นทุกข์ วันนี้เณรเพิ่งเข้าใจคำสอนของหลวงปู่โต๊ะ อินทสุวัณโณข้อนี้จริงๆ เมื่อเช้าเณรเดินผ่านออฟฟิศแห่งหนึ่ง เห็นผู้จัดการคนหนึ่งใส่สูทราคาแพง กำลังยิ้มหวานกับลูกค้า พูดจาไพเราะมาก แต่พอลูกค้าออกไปไม่ถึง5 วินาที เขาก็ตะโกนใส่พนักงานจนคนนั้นน้ำตาไหล แล้วพอมีลูกค้าคนใหม่เข้ามา เขาก็กลับมายิ้มแย้มแจ่มใสอีกทันที เณรดูแล้วนึกขึ้นได้ว่า โยมเคยเจอคนแบบนี้ไหม คนที่แต่งตัวดี มีหน้าที่การงานดี พูดจาสุภาพ แต่พอไม่มีใครดูหรือไม่ได้อยู่ในบทบาทนั้น เขากลับกลายเป็นคนละคน เรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวกับแค่การบวชเท่านั้นนะโยม แต่เกี่ยวกับทุกคนที่มีชีวิตอยู่ ทุกคนที่เคยใส่หน้ากากใดๆ เพื่อปิดบังใจที่แท้จริง เณรยังจำได้ ตอนเด็กๆเวลาไปวัดกับยาย เณรจะมองดูพระแล้วก็คิดว่าผ้าเหลืองสวยจังเลย คนใส่แล้วต้องดีแน่เลย ยายเณรเป็นคนที่ชอบสังเกต ท่านมักจะนั่งดูคนในวัดแล้วก็เล่าให้เณรฟัง ไม่ใช่เล่าแบบนินทาแต่เล่าแบบหลานลองดูสิ วันหนึ่งยายบอกกับเณรว่าหลาน เสื้อผ้าไม่ได้ทำให้คนดีขึ้น มันแค่ปิดตัวเราเอาไว้ ยายชี้ไปที่พระท่านหนึ่งที่กำลังนั่งสวดมนต์ ดูท่านนี่สิ ผ้าเหลืองสวยมาก หน้าตาดูเป็นพระเป็นเณร แต่เมื่อไหร่ที่ไม่มีโยมมาฟัง ท่านก็หาเรื่องกับลูกศิษย์ตลอด แล้วยายก็ชี้ไปที่ลุงคนหนึ่งที่นั่งฟังธรรม แต่ลุงโน่นนะเขาใส่เสื้อยืดขาดขาด แต่ทุกครั้งที่มาวัด เขาไม่เคยลืมเอาข้าวมาให้หมาจรจัด เขาไม่เคยพูดให้ใครฟังแต่เขาทำ ตอนนั้นเณรยังไม่เข้าใจ แต่พอโตขึ้นมา เณรเริ่มเห็นแล้วว่ายายพูดถูก เณรเริ่มเห็นรอบตัว คนที่ใส่สูทราคาแพง เวลาพูดก็หวานหูหวานใจ แต่เขาโกงเงินพนักงานที่ทำงานให้ เขาหักเงินที่ไม่ควรหักแล้วก็หาข้ออ้างมาปิดบัง คนที่ยิ้มหวานกับทุกคน พูดจาดีกับใครๆ แต่พอคนนั้นหันหลัง เขาก็เริ่มพูดจาใส่ร้ายนินทาเสียดสีความสำเร็จของคนอื่น คนที่ทำหน้าที่ดี รับผิดชอบงาน ทำตัวเป็นแบบอย่าง แต่ใจเต็มไปด้วยความอิจฉาริษยา เห็นคนอื่นดีกว่าก็เกิดความขุ่นข้องใจ บางครั้งเสื้อผ้าที่สวยงาม ตำแหน่งที่สูงส่ง หรือแม้แต่ผ้าเหลืองศักดิ์สิทธิ์ กลับกลายเป็นแค่ผ้าคลุมที่ปิดบังใจที่ยังไม่สะอาด เณรเคยเดินผ่านบริษัทใหญ่แห่งหนึ่ง เห็นผู้จัดการคนหนึ่งแต่งตัวดี พูดจาสุภาพกับลูกค้า แต่พอลูกค้าไป เขาก็ตะโกนใส่พนักงานจนคนนั้นน้ำตาไหล แล้วพอมีลูกค้าคนใหม่เข้ามา เขาก็กลับมายิ้มแย้มแจ่มใสอีก เณรดูแล้วรู้สึกเศร้า ไม่ใช่เศร้าให้ใครโดยเฉพาะ แต่เศร้าที่เรามนุษย์เราทำตัวให้เหนื่อยขนาดนี้ เหนื่อยกับการเป็นสองหน้า เหนื่อยกับการปิดบังใจที่แท้จริง เณรเคยเจอพระท่านหนึ่ง ท่านไม่ได้มีชื่อเสียง ไม่ได้เป็นเจ้าอาวาส วัดของท่านก็เล็กและเก่า ผ้าเหลืองของท่านก็ซีดจางแล้ว แต่เวลาเณรได้คุยกับท่าน เณรรู้สึกเหมือนได้พบกับคนที่มีใจใส ท่านไม่เคยโอ้อวด ไม่เคยใช้คำหวาน ไม่เคยทำให้คนอื่นรู้สึกว่าท่านเก่ง แต่พอได้อยู่ใกล้ท่าน เณรรู้สึกสบายใจ เหมือนมีใครคนหนึ่งที่เข้าใจโลกแบบเดียวกับเรา แต่ไม่เคยตัดสินใคร เวลาคนมาเล่าปัญหาให้ฟัง ท่านจะฟังด้วยใจที่เงียบ ไม่รีบเสนอคำแนะนำ ไม่รีบบอกว่าอันนั้นผิด อันนี้ถูก ต่างกับพระอีกท่านที่เณรเคยจอ ท่านมีชื่อเสียง คนเยอะมาหา มีลูกศิษย์เยอะ ผ้าเหลืองก็ใหม่ สวยเรียบร้อย แต่เวลาไม่มีคนดู เณรเห็นท่านด่าลูกศิษย์จนน้ำตาไหล เห็นท่านโกรธเมื่อไม่ได้ตามใจ เห็นท่านอิจฉาเมื่อพระท่านอื่นได้รับการยกย่อง เณรถึงเข้าใจว่า ผ้าเหลืองไม่ได้ทำให้ใจของคนสะอาดขึ้น ใจของคนต่างหากที่จะทำให้ผ้าเหลืองมีความหมาย เหมือนกับที่เณรเคยเห็นลุงยามที่วัดใกล้บ้านเขาใส่เสื้อเก่าๆ พูดน้อย หน้าตาดุดัน แต่ทุกครั้งที่มีลูกแมวหิว เขาจะแบ่งข้าวกล่องให้ ทุกครั้งที่มีคนแก่เดินลื่น เขาจะรีบวิ่งไปช่วย ไม่มีใครสั่ง ไม่มีใครขอร้อง เขาแค่ทำเพราะใจเขาอยากทำ บางครั้งเณรก็คิด ทำไมเราถึงชอบดูที่เสื้อผ้า ตำแหน่ง หน้าที่การงานมากกว่าดูใจคนล่ะ อาจเพราะใจมันมองไม่เห็น แต่เสื้อผ้ามองเห็น อาจเพราะใจมันซับซ้อน แต่เสื้อผ้ามันง่าย อาจเพราะเราไม่เคยฝึกดูใจคน รวมทั้งใจตัวเองด้วย เณรเคยนั่งดูตัวเอง เวลาใส่ผ้าขาวก็รู้สึกเป็นคนดี เวลาใส่เสื้อผ้าสวยๆ ก็รู้สึกมีค่า เวลาคนอื่นยกย่องเรื่องการบวชก็รู้สึกภูมิใจ แต่เวลาแก้ผ้าออก เณรก็ยังเป็นเณรคนเดิมที่บางครั้งก็อิจฉา บางครั้งก็โกรธ บางครั้งก็เศร้า บางครั้งก็อยากได้สิ่งที่ไม่ควรอยาก เสื้อผ้ามันไม่ได้เปลี่ยนใจเรา มันแค่เปลี่ยนความรู้สึกของคนที่มองเราเท่านั้น พอเณรเข้าใจแบบนี้แล้ว เณรเริ่มมองคนอื่นแบบใหม่ เริ่มพยายามมองผ่านเสื้อผ้า ผ่านตำแหน่ง ผ่านสิ่งที่ตาเห็น แล้วไปดูที่การกระทำที่ใจที่เจตนา ลุงขับรถสามล้อที่ทำหน้าตาบึ้ง พูดเสียงดัง แต่พอลูกค้าไม่มีเงินจ่าย เขากลับไม่เอาเงิน แล้วยังให้คำแนะนำว่าที่ไหนรถเมล์ผ่าน คุณป้าขายผลไม้ที่พูดเสียงดัง ดูเหมือนไม่เป็นมิตร แต่เวลาเด็กหิวข้าว เธอให้กล้วยฟรี แล้วยังบอกด้วยว่ากินข้าวด้วยนะ อย่าได้แต่ขนม พี่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ที่ดูเข้มงวด หน้าบึ้งตลอดเวลา แต่เวลาคนแก่เดินผ่าน เขาเดินไปช่วยพยุงเอง โดยที่ไม่มีใครสั่ง เห็นคนขับรถเมาแล้วก็ไปขวางไม่ให้ขับ เณรเริ่มเห็นแล้วว่าใจที่สะอาด ไม่ได้อยู่ที่เสื้อผ้า ไม่ได้อยู่ที่หน้าตา ไม่ได้อยู่ที่คำพูด แต่อยู่ที่การกระทำที่เกิดจากใจจริง เณรคิดว่าคำสอนของหลวงปู่โต๊ะไม่ได้พูดถึงแค่พระเณรเท่านั้น ถ้าจิตยังไม่สะอาด ต่อให้ห่มผ้าเหลืองก็ยังไม่พ้นทุกข์ หมายความว่า ถ้าเราใส่เสื้อผ้าดีๆ แต่ใจยังเต็มไปด้วยความโกรธ ความอิจฉา ความเห็นแก่ตัว เราก็ยังทุกข์ ถ้าเราทำงานดีๆ มีตำแหน่งสูง แต่ใจยังคิดแต่เรื่องตัวเอง เราก็ยังไม่มีความสุข ถ้าเราแม้แต่บวชแล้ว ใส่ผ้าเหลือง แต่ใจยังเต็มไปด้วยกิเลส เราก็ยังเป็นทุกข์ แต่ถ้าเราเป็นแค่คนธรรมดา ใส่เสื้อผ้าธรรมดา แต่ใจเราใส ไม่เบียดเบียนใคร มีเมตตากับคนรอบข้าง มีความจริงใจ เราจะมีความสุขแบบที่ไม่ต้องพึ่งพาอะไรจากภายนอก เณรคิดว่าการทำใจให้สะอาด ไม่ต้องเป็นเรื่องใหญ่โต ไม่ต้องทำอะไรที่แปลกแยก เริ่มจากการไม่นินทาคนอื่น การไม่อิจฉาความสำเร็จของเพื่อน การให้อภัยคนที่ทำผิดกับเรา การมีเมตตากับตัวเองเวลาที่เราทำผิดพลาด การช่วยเหลือคนอื่นโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ใจที่สะอาดมันไม่ได้หมายถึงใจที่ไม่เคยโกรธ ไม่เคยเศร้า ไม่เคยเจ็บ แต่หมายถึงใจที่เมื่อมีความรู้สึกเหล่านี้เกิดขึ้น เรารู้จักปล่อยวาง ไม่ยึดติด ไม่พากิเลสไปทำร้ายใคร ไม่ใช้ความรู้สึกของเราเป็นข้ออ้างไปทำร้ายคนอื่น บางครั้ง คนที่ใส่ผ้าเหลือง อาจจะมีใจที่ยังไม่สะอาด บางครั้ง คนที่ใส่เสื้อผ้าธรรมดา อาจจะมีใจที่สะอาดกว่าใครในโลก เณรอยากให้โยมลองมองดู ว่าเราเองนั่นแหละ มีใจแบบไหน เราใส่เสื้อผ้าสวยๆ เพื่อปิดบังใจที่ไม่สะอาด หรือเราใส่เสื้อผ้าธรรมดาแต่มีใจที่ใส ผ้าเหลืองไม่ได้ทำให้ใครบริสุทธิ์ แต่ใจที่บริสุทธิ์ต่างหากที่จะทำให้ผ้าสีไหนก็สวยงาม เณรนั่งอยู่ตรงนี้ในผ้าขาว และเณรหวังว่าใจของเณรจะสะอาดขึ้นทุกวัน ไม่ใช่เพราะผ้าที่เณรใส่ แต่เพราะเณรเลือกที่จะดูแลใจของเณรให้ดีขึ้น โยมล่ะ อยากให้ใจสะอาดแบบไหนครับ